นัท มีเรียพงษ์พัฒน์คว้ารางวัลนักแสดงแห่งปี ส่วนบี้แรงไม่เลิก ถูกโหวตให้เป็นดาราขวัญใจคนไทยเป็นปีที่2
รางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องเมื่อนัท
สุดท้ายนะคะก่อนที่ จะจากลากันขออนุญาต
มีเรีย ขึ้นไปรับรางวัลนี้ด้วยความภาคภูมิใจพร้อมโชว์พลังเสียงสดๆจากท่อนหนึ่งของบทเพลงเพราะในละครเวทีแม่นาคเดอะมิวสิคัลค่ะ
ร้องเพลงนะคะแบบ musical ให้ฟัง ในเรื่องแม่นาคพระโขนงนะคะ สั้นๆ ยามนึกถึงเรื่องของฉัน จำไว้ในใจเสมอ ฉันทำไปเพราะรักเธอ ผู้เดียว ขอบคุณประชาชนทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เช่นเดียวกับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีที่ได้รับเสียงกรี๊ดสนั่นหอตอบรับการขึ้นเวทีรับรางวัลของพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง กับบทบาทสุดประทับใจในละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งค่ะ
ตอนสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับของ Nine Entertain ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าการรวมศาสตร์ทางด้านการแสดงทั้งหมด อยู่ในรางวัลเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างรางวัลนักแสดงฝ่ายชายเนี่ยนะครับมีโอกาสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ หรือว่าละครเวทีนะครับ ก็ดีครับเป็นแบบอย่างที่ ให้เห็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ
สำหรับคอนเซปต์นี้นะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำความดีนะคะ นอกจากที่จะรักงานในด้านที่ตัวเองทำอยู่ ก็ทางด้านของคุณธรรมทางด้านอื่นๆนะคะ การช่วยเหลือสังคมหรือว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีก็ลืมไม่ได้เหมือนกันที่จะต้องทำค่ะ